สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa สามหกสี่ Tarot นะคะยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็วันที่สี่เองเนาะก็ยังเป็นต้นเดือนอยู่นะคะ ก็หวังว่ากระต่ายนะคะจะไม่ได้มาช้าจนเกินไปเนาะสำหรับการอ่านประจำรายเดือนนะคะ อืม โอเค เอ่อ การแบ่งวันที่นะคะสำหรับการอ่านรายเดือนนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูใน Google ได้เนาะของต่ายจะเป็นการแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การอ่านก็จะเน้นไปที่แบบ ตะวันตกนะคะ ถ้าถ้าวันเกิดของคุณนะคะอยู่ใน ราศีตะวันตกก็คือคุณสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วอะถ้าคุณ ดูแล้วเออแบ่งเป็นโหราศาสตร์ไทยแล้วบังเอิญมันตรงก็อันนี้ก็สามารถที่จะไป adapt ได้เหมือนกัน ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ไม่ได้ดูไพ่จากดวงดาวหรืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการดูเอ่อแบบคร่าวๆเนาะอืม ว่าสำหรับคนที่เกิดช่วง ช่วงวันที่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นลัคนาราศีมากกว่านะคะ ให้กับชาวราศีมังกรในวันนี้เนาะมามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะ แต่จะได้พลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมังกรว่ายังไงนะคะ ขอไพ่สามใบให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหน่อยค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหน่อยค่ะมาออกมาแล้วหนึ่ง มังกรเป็นยังไงบ้างนะคะ สอง สาม <coughs> อันนี้มันเป็นในเรื่องของอะไรอ่ะรักสามเศร้านะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสามเศร้า จากบุคคลหรือว่าตัวงาน หรือว่ามีอะไรเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นไพ่สามดาบกลับหัวเนาะมองว่า อะไรที่เคยเป็นแบบ เจ็บปวดแบบสามดาบอะคือมันจบลงแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าเรื่องราวมันจะจบแต่ว่าเรื่องของความเจ็บปวดและความรู้สึกแต่มองว่ามันจบแล้วแต่เพียงแต่ว่าเรื่องราวที่จะเป็นบทสรุปหรือว่าเรื่องราวที่จะต้องดำเนินต่อไปอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันยังไม่สามารถทำอะไรได้นะตอนนี้ต่อให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ start new chapter นะคะทำอะไรใหม่ๆหรือว่า manifest ในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะเหมือนคุณยังไม่ได้เป็น เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการได้นะขณะนี้เพียงแต่ว่ามัน ดู energy โดยรวมมันเป็นลักษณะที่ว่าคุณยังไม่มีแรงมากพอที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรนะตอนนี้เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่คุณแบบเพิ่งเยียวยาจากความเจ็บปวด เอ่อในความสัมพันธ์อะจบมาหมาดๆเออมันเป็นลักษณะแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองจะชัดเจนไปในทิศทางไหน เป็นความรู้สึกที่ยังแบบอาจจะงงๆนะคะ กับตัวเองอยู่ณตอนนี้ แต่ว่าถามว่าเจ็บปวดเหมือนเดิมไหม เครียด แบบถึงขั้นแบบสิบดาบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันมันน่าจะยังไม่ใช่ขั้นนั้น มันยังไม่ มันไม่ใช่ มันผ่านขั้นนั้นมาแล้ว เออ มันเรียกว่าผ่านขั้นนั้นมาดีกว่า อ่ะ มาดูในฝั่งของเขานะคะว่าแล้วตัวเขานะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อ เอ่อ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานให้กับ คนที่ชาวลัคนาราศีมังกรมาถามถึงหน่อยค่ะ ขอพลังงานหน่อย โอเค เอาแค่นี้ สามใบนะ อู้ อืม เหมือนตัวเขานะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่มุทะลุอะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎ เอ่อ ราศีกรกฎก็ได้นะคะ เหมือนเขาเคยดำเนินความสัมพันธ์ไปกับ น่าจะเป็นไอ้เรื่องรักสามเศร้าที่ว่าน่าจะเป็นบุคคลนี่แหละ คนคนนี้คนที่เขาแบบเคยมีอยู่ในชีวิตอะ เป็นแม่ของลูก เป็นคนที่แบบว่า nurturing เป็นคนที่แบบ คืออยู่ในฐานะของคำว่า เมียหรือภรรยาอะไรอย่างเงี้ย เออ คือเหมือนเขาเคยดำเนินความสัมพันธ์ไปกับคนเนี้ย แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันไปกันไม่ได้อะค่ะ เออ มันไปกันไม่ได้ มันก็เลยทำให้เขาอะเหมือนต้องเลือกคนเนี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือว่าใครนะ อืม คนเนี้ยที่เป็นคนที่ มองว่า Queen Queen กับ The Empress อะ มันก็น่าจะอายุใกล้เคียงกัน แต่ดู Queen อะจะดูอายุ อายุน้อยกว่า The Empress ก็เป็นไปได้ แต่ว่า Queen อะ Queen of Wands คนเนี้ย อันนี้เป็นผู้หญิงสองคนนะ คนหนึ่งกับหัว คนหนึ่งหัวตั้ง คนที่ สถานะกับหัวเนี่ย มองว่าคนนี้น่าจะหยุดกันไปแล้ว หมดบทบาทไปแล้ว มันก็เลยเหลือคนเนี้ยที่เป็นคนหัวตั้งเนี่ย ถ้าเป็นคุณนะ ถ้าสมมุติว่าเขาเลือกคุณนะคะ คนคนนี้ก็จะเป็นคุณนะ เป็น Queen of Wands นะ มีคุณเป็นมังกรก็จริง แต่คุณอาจจะมีลัคนาราศีอยู่ในธาตุไฟก็ได้นะคะ หรือว่าบุคลิกของคุณเนี่ยเป็นคนที่ปราดเปรียวเนาะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ทำงานเก่ง เป็นคนตัดสินใจเร็ว เป็นคนใจร้อนด้วยก็ได้เนาะ แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแม่เนาะ เป็นมีความเป็นแม่อะ ดูแลลูกดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นแม่บ้าน คือทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่บ้าน ส่วนอีกคนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ลองไปปรับเอา ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคุณ มองว่าเขาอ่ะน่าจะคิดถึงคุณนะ อยากไปต่อคุณ แล้วก็มองเห็นอนาคตกับคุณ ส่วนคนคนนี้คือเขาเหมือนกับว่าไปต่อกันไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับแบบจบสถานะกันไป แต่ถ้าคุณเป็นคนคนนี้นะคะ ก็มองว่าเขาน่าจะ มีพลังงานของคนคนนี้เข้ามาครอบงำ เออ หลงเสน่ห์คนนี้มากนะคะ ก็เลยทำให้ต้องจบกับ เอ่อ The Empress ไป อันนี้คุณลองไปปรับดูว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะคะ แต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้ว่าจะไม่ใช่รักสามเศร้าก็ไม่ใช่ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีอาการรักสามเศร้าอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้ก็ไม่ต้องดูคลิปนี้นะคะ ถือว่าไม่ใช่คลิปของคุณเนาะ อันนี้วันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่ specific หน่อย ก็คือคนที่มีความรักสามเศร้านะคะ อ่า มี มันไม่ใช่รักเราสองคน แต่มันเป็นรักเราสามคนอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ มา มาดูกันดีกว่าว่าแล้วไพ่นะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ ให้กับพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ เมื่อกี้อ่านแค่พลังงานเนาะ มันก็เลยไม่ชัดเจนว่าเรื่องราวเนี่ย คุณเป็นฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มาดูกันซิว่า แล้วถ้าอ่านเป็นเรื่องราวนะคะ เปิดไพ่ทั้งหมดแล้วเนี่ย ตัวคุณจะออก เอ่อ คุณจะออกมาในลักษณะไหนที่เป็นเด่นชัดอะไรเงี้ย อืม ถ้าฟังแล้วมันรู้สึกว่าไม่ดีก็ ให้ปิดคลิปไปได้เลยนะคะ หรือว่าคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้มแข็งมากพอแล้วอยากฟังอะไรเงี้ย ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองก็อ่ะลองฟังไปละกันเนาะ อืม ไม่อยากให้ฟังแล้วจิตตกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะที่จะต้องอ่าน เพราะว่าไพ่มันออกมา โอ้ ไพ่กลับหัวหมดเลย มองว่าณปัจจุบันหรือว่าในอดีตนะคะ มันมีการ มันมีการแบบว่าเดินจากกันไปนะ เป็นการ เอ่อ เดินจากไปนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็เหมือนกับ ก็พอใจในชีวิตตัวเองเนาะ เออ สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อะไรเงี้ย หรือว่าตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ดูแบบเป็นคนเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ คือเขาอ่ะมองเห็นแค่ความสุขของตัวเองอะไรเงี้ย นี่คือลักษณะ เขาอ่ะเหมือนกับเป็นคนที่เดินจากคุณไปนะคะ อ่า ถ้าคุณกับเขาเนี่ยอยู่กันเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามพิธีกรรมนะ ได้การ ได้มีการเข้าพิธีหรือว่าได้ร่วมพิธี หรือว่าได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณกับเขาเคยเป็นคู่ที่แบบช่วยเหลือ balance กันนะคะ คุณเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างที่จะเป็นฝ่ายคอยแบบ เอ่อ นำพาความปองดองเข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายที่คอยแบบปลอบประโลมความสัมพันธ์นี้ โอบอ้อมความสัมพันธ์นี้ ให้เขามีความสุขเหมือนเด็กอะ มีความสุขเหมือนเด็ก ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่เป็น The Empress อันนี้ก็ลองฟังดูเนาะ คือ energy แรกแถวแรกขึ้นมาที่ได้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนกับทุกอย่างจบลงไปนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งคือการเดินจากไปอ่ะ มันเป็นการจากไปแบบไม่จริงไง เป็นการจากไปแบบไม่จบอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ จริงๆแล้วเขาคงต้องการใครสักคนแหละ คนใดคนหนึ่งในเนี้ยที่ยังอยู่ในชีวิตเขาอะไรเงี้ย เพื่อที่จะมา balance เขาให้เขามีความมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองหรือว่ามั่นคงกับตัวเขาเอง หรือแม้กระทั่งเรื่องของฐานะก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะคนคนนี้เป็นเก้าถ้วย เป็นเก้าถ้วยที่รักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้ามีคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ความรู้สึกเขาเติมเต็ม เติมเต็มได้ พอใจมากได้ เขาก็จะรักษาคนนั้นเอาไว้ในชีวิต อืม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเดินจากคนนั้นไปเหมือนกันนะ คนที่เขาพยายามเดินจากไป แต่ก็อีกนั่นแหละ เป็นการเดินจากไปที่มันไม่ ไม่ ไม่จากไปจริงๆอ่ะ เออ มันไม่จากไปจริงๆ แล้วมันก็ไม่จบไปจริงๆ เป็นการ move on แบบวงกลม เขาอาจจะกลับมาวุ่นวายอยู่กับคุณนะตอนนี้ก็ได้นะ หรือจริงๆน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เลือกเดิน จบออกมาก็ได้นะคะ หรือเพราะว่าเขาก็คิดว่าเขาจะไปอะไรเงี้ย คุณก็เลยโอเคทำใจ มันก็เลยทำให้วงจรของความสัมพันธ์ในเรื่องของรักสามเศร้าจบลง แต่ถามว่าคุณรู้สึกชัดเจนว่าคุณมีความสุขไหม หรือว่าลืมมันได้หรือยัง คิดว่าคุณก็น่าจะยังไม่ได้ลืมเนาะ มันก็เลยนั่นแหละ กลายเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เอาเป็นว่าคนที่พยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเดินจากคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะตอนนี้ทำงานหนักมากกับตัวเองนะคะ หรือว่าเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปโฟกัสที่งานเนาะ แบบไปแบกภาระไปรับภาระอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้การทำงานหรือว่าการที่มีภาระเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ให้มันมากลบเกลื่อนความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะเดินหนีแล้วก็อยากออกไปจากวงจรนี้ให้ได้อะไรเงี้ย เออ เป็นการกลบเกลื่อน เพราะว่าดูเหมือนว่ามันยังมีการแบบไปกลับไปกลับในความสัมพันธ์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยแบบไม่อยากจะไปโฟกัสมาก เพราะโฟกัสมากได้มันก็ไม่มีบทสรุปอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยความสัมพันธ์มันไม่ได้เดินดำเนินต่อไปแล้วนะ แต่ว่าตัวเขายังคิดถึงความรักดีๆ ความรักที่สดใสนะคะ การทุ่มเท การเอาอกเอาใจ หรือแม้แต่การ เอ่อ การที่ลงทุนทำอะไรไปด้วยกันแล้วมัน มันเกิดเงินอะ มันงอกงามขึ้นมา เออ เขาอะยังคิดถึงอยู่นะ แต่ดูว่าคนที่ คนที่เขาไม่เลือกอะ ก็จะหยุด หยุดทำในความสัมพันธ์นี้ หยุดเป็นคนรัก หยุดช่วยเหลือในเรื่อง เอ่อ หยุดช่วยเหลือในเรื่องการเงิน แล้วก็หยุด หยุดที่จะทำงานในความสัมพันธ์ เป็นคุณหรือเปล่า ที่แบบว่า เคยเข้าพิธีกับเขา เป็นภรรยาของเขา แล้วก็เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคุณอยากจะหยุดให้มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม การที่คุณยังอยู่ คุณมองว่าเหมือนกับการที่คุณยังอยู่นะตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบ เหมือนเป็นการให้ แล้วก็ได้รับแบบ มันเป็นการให้แบบไม่เคยหยุดอะแล้วทุกวันนี้คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณยังสามารถให้คนนี้ได้ แต่ว่าคุณอะจำเป็นต้องชัดเจนกับตัวเอง เนี่ย เป็นไพ่เดอะมูนกับหัวนะคะ คุณอะอยากมีความชัดเจน เพราะเหมือนคุณเริ่มรู้สึกรักตัวเองขึ้นมาแล้ว แล้วก็อยากจะให้มันชัดเจนขึ้นมาสักที คุณก็เลยหยุดทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ หยุดโฟกัสที่งานแล้วก็หยุดหยุดที่จะดำเนินการอะไรต่อไปก็ช่างที่มันจะต้องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือว่าเกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินอะไรหรือว่าการจะต้องลงทุนทำอะไรอะไรเงี้ย คือคุณหยุดหยุดในเรื่องของการหยุดในเรื่องของการ invest ด้วย แล้วก็หยุดในการทำงานนี้ด้วย คุณและเขาแน่ชัดว่าน่าจะเคยเป็นคู่กันมาก่อน ที่ผ่านพิธีกรรมด้วย ผ่านการแต่งงาน ผ่านการจดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยค่ะ เออ มันเป็นคู่ที่ให้ทั้งความรู้สึก แล้วก็เป็นคู่ที่ผ่านมาด้วยประเพณีประเพณีภายนอกด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบคุณพยายามชัดเจน เพราะเหมือนคุณเป็นฝ่ายที่แบบคอยโอบอุ้มเขา เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่เป็นผู้ให้ แล้วก็ยังรับภาระอยู่คนเดียว แบกเรื่องราว แบกความสัมพันธ์ แบกอะไรหนักๆ ในความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเขายังจบกับคุณไม่ขาดอะ ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นคนที่เดินจากไป เขาแค่เหมือนกับขู่คุณเฉยๆอะ เป็นการไปแบบ ไปเพื่อที่จะพูดว่าให้เราจบกัน เพื่อที่จะได้ไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าไปก็ไม่ไปจริงๆ ก็ยังแบบเหมือนมีกลับไปกลับมาหาคุณ จนคุณจะต้องลุกขึ้นมาแล้วตัดสินใจว่าฉันจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง อืม ด้วยการแบบจบ จบวงจรไอ้ตรงนี้ไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม มามาดูกันว่าแล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างคะ ขอแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้สามใบค่ะ มันจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการไหม ความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหน แล้วมันจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการไหม เป็นคำถามนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าแนวโน้มในความสัมพันธ์ที่คุณต้องการคือการจบกับเขาจริงๆ การไม่ต้องเจอหน้ากัน ไม่คุยกัน ไม่เครียดในความสัมพันธ์ ไม่ถูกบัง ไม่ถูกบีบบังคับอีกต่อไป คุณจะได้รับมัน แล้วมันก็จะเป็นแนวโน้มในทิศทางของความสัมพันธ์ที่ว่าคุณไม่ต้องเผชิญหน้ากับเขา ไม่ต้องต่อรอง ไม่ต้องไกล่เกลี่ยอะไรอีกแล้ว ความเครียดหรือว่าความที่คุณวิตกกังวลในเรื่องนี้จะจบไปได้ด้วยตัวของมันเอง แล้วคุณก็จะไม่ถูกความที่อีโก้หรือว่าความใหญ่โต ความโอ่อ่าในศักดิ์ศรีหรือว่าหน้าที่การงานที่เขามี คือเขาจะไม่สามารถครอบงำคุณต่อไปได้อีกแล้ว อืม เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองออกมาแล้ว นั่นก็หมายความว่าคุณไม่ได้ขึ้นตรงกับใครแล้วอะค่ะ มันจะมีอิสระ มันเป็นลักษณะของ คือแต่มองเห็นอิสระ อิสรภาพ เออ คำว่าอิสรภาพ มันเจ็บแต่มันก็จะจบ อืม เหมือนแต่ว่าคุณน่าจะผ่านการเจ็บแล้วก็จบแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงของการ healing เป็นการเยียวยาอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้คุณแบบยังไม่ได้ชัดเจนว่าคุณจะไปต่อทางไหนกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ อืม อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วไพ่ The Oracle อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้หรือว่าทิศทางในการที่คุณจะแบบมีคู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ได้ไพ่สามใบนะคะ Stay optimistic of your love life เห็นไหม Let go of let go control let go of control issue นะคะ Love yourself first คุณไพ่บอกว่าคุณทำถูกแล้ว การที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ไม่เป็นตัวเลือก ไม่เป็น ไม่ตกไปอยู่ใน อิทธิพลของเขา ไม่ทำให้เขาเนี่ยมาครอบงำคุณได้อะคือการรักตัวเองที่ถูกต้องแล้ว เอาตัวเองออกมา มันเจ็บแต่มันก็จะเป็นแค่บทเรียน แต่มันจะไม่ทำให้คุณเจ็บไปทั้งชีวิตอะไรเงี้ย แล้วการที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ คือมันเป็นการปลดเหมือนปลดปล่อยตัวเองด้วยอะไม่ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในการควบคุม control ของใคร แต่ว่าก็อย่ากลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่าให้ stay optimistic of your love life การที่คุณรักตัวเองได้แล้ว นั่นหมายความว่าคุณเริ่มรู้จักความรักแล้ว แล้วถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วเยียวยาได้ ให้คุณคิดบวก คุณอาจจะ เอ่อ เป็นการปลดปล่อยตัวเองเพื่อที่จะได้เจอ เอ่อ คนรักที่เป็นความรักที่แท้จริงให้กับคุณอะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคู่ของคุณจริงๆอะไรเงี้ย มัน มัน มันกลายเป็นว่าคุณเปิดทางให้คู่จริงๆของคุณได้เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ อืม อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไรเนาะ คุณอยากจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไรคะ ถ้าเขาพูดได้เนาะ โอ้ย คุณจะใจอ่อนไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเห็นข้อความตรงนี้แล้ว คุณจะใจอ่อนหรือเปล่า เขาบอกว่า I love you unconditionally มองว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่าที่อยากบอกเขานะว่าตัวคุณนะคะ รักเขามาก ไม่มีข้อแม้เลย ไม่มีข้อยกเว้นด้วย So many things remind me of you นะคะ ตัวเขาอะเหมือนกับว่า เออเลิกเหมือนอย่างที่บอกอะคุณดีไง คุณเป็นแม่ คุณเป็น energy แบบแม่ดูแล ดูแลเขาเหมือนเด็ก มันทำให้เขามีความสุขเหมือนการได้เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้เขาแบบ มันทำให้มันเตือนใจเขาอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาแบบยังติดอยู่ที่คุณ คิดถึงคุณอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าเขายังจบไปจากคุณไม่ได้สักที ยังมีการไปกลับไปกลับอะไรอย่างเงี้ย ใน ในชีวิตของคุณอะไรเงี้ย You are the best thing in my life ก็จริงๆนะคะ อย่างที่บอกก็คือก็ The Empress คือแม่ทุกสถาบันแล้วอะต่อให้เขาต้องไปเจอ The Queen of Wands คนที่สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์ให้ตายยังไงก็สู้ The Empress ไม่ได้ แต่ช่วยไม่ได้เนาะถ้าเขาเลือกฝั่งโน้นไปแล้วก็เขาก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เขาเลือกนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเขาปิดประตูตัวเอง แล้วให้คุณเนี่ยได้เปิดประตูเพื่อที่จะได้ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ส่วนเขาก็กลับเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เป็นอะไรที่เก่าเก็บแค่นั้นเองเก่าแล้วก็เก็บไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แค่นั้นนะคะ ก็ให้เขาจมอยู่กับความรู้สึกของเขาไปก็แล้วกันเนาะ ความรู้สึกที่เคยมีคุณ ความรู้สึกที่เคยดีๆ ที่คุณทำให้เขาอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขารักคุณนะ แล้วก็แบบว่าคุณเป็นคนเดียวที่เขารักอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคน คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว อืม แสดงว่าการที่ไปอยู่คนนู้นอ่ะ ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า เออ มันเกิดการเปรียบเทียบแล้วแหละ Queen of Wands กับ The Empress เออ อะไรมันจะแน่กว่ากันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการ ทำนายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ส่วนคนที่กำลัง move on หรือว่ายัง move on ไม่ได้กำลังอยู่ในโปรเซสของความเจ็บปวด อันนี้กระต่ายก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้รับหน้าไพ่นี้เนาะ ก็คือเป็นไปในทิศทางที่มันเป็นบวก แต่ว่ามันก็อาจจะต้องมีการผ่านในโปรเซสในเรื่องราวของความรับรู้ถึงความรู้สึกเนาะ มนุษย์ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่จะต้องได้รับรู้ถึงความรู้สึกเจ็บ รู้สึกปวดนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เตือนตัวเองในครั้งต่อไปว่าเราจะทำยังไงที่จะต้องหลีกเลี่ยงคนแบบนี้ได้ แล้วก็จะนำพาเราอะไปเจอในสิ่งที่ดีกว่า หรือว่าคนที่ดีกว่า หรือว่าคนที่เป็นคู่ของเราจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ ผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ ถ้าชอบหรือว่าอะไรยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ส่วนคนที่เป็นผู้ชมเก่าที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ หลังจากที่จะมีคลิป สิบสอง ราศีนี้แล้วนะ กระต่ายก็จะมีคลิป Pick a card นะคะ random แล้วก็เป็นคลิปส่องนะคะ คนของคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันว่ามันเป็นหัวข้อที่มันตรงกับเรื่องราวของคุณไหม แล้วก็มาลองฟังกันดูว่าไพ่จะทำนายออกมาได้เป็นในลักษณะที่คุณแบบอยากจะฟังหรือเปล่านะคะ ก็ลองเข้ามารับชมกันดู สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ารับชมอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ